พี่น้องจ้าพบพ่อมันนี่กะ คือเก่าหั่นละเก็บคะน้าพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เก็บยอดงามๆกิ่งงามๆเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ หักโกโก้ม่วนๆคือเก่า เบิ่งกิ่งเพิ่นพี่น้อง เอาใบออกให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ เบิ่งกิ่งมันพี่น้อง จะมันเป็นตาออนซอน เห็นอยู่บ่พี่น้องนี่ โอ้ยแดด นี่กิ่งเพิ่น งามอีหลีพี่น้อง หักโกโก้เลยค่ะ หักมวนคือหยังนี่พี่น้องเบิ่ง สวยค่ะ เก็บนำกันเด้อพี่น้อง ค่ะพี่น้องดีบ่ดีกติชมกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวสิได้ปรับปรุงแก้ไขพี่น้องสำหรับทุกท่านที่เข้ามามาดามแจ๋วก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ เอานี่แหละพี่น้อง ชีวิตอยู่ต่างแดนก็บ่ได้สวยหรูเรียบราบง่ายคือว่าล่ะ แข่งกับเวลาค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ ต้นนี้งามบ่ ต้นนี้บ่ค่อยงามบ่งามเฮาก็บ่เอาได้ยอดหนึ่ง เบิ่งพี่น้องต้นเพิ่น เลือกเอาแต่ยอดแบบนี้พี่น้อง อ่อนเนาะ นี่เลือกเอาแบบนี้ ธงที่มาดามแจ๋วไปหลายๆเนี่ยเพิ่นก็ตัดแล้วพี่น้อง มาดามแจ๋วที่บอกไว้ว่าเพิ่นเดี๋ยวเขาเจ้าสิตัดนะ เขาเจ้าก็ตัดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ พอดีมาดามแจ๋วมาพ้อ เจ้าของสวนเพิ่นเนาะ เจ้าของที่ดินน่ะนะพี่น้องน้องเจ้าของหน้าเพิ่นว่าซั่นเถาะ มาดามแจ๋วก็เลย คุยกับเพิ่น เพิ่นก็ตัดไปแล้ว แต่ว่าที่เฮามาเก็บนี่บ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่นมีปัญหาเวลาย่างไปทงผ่านทงไร่ทงนาของชาวนาเนาะ แม่นอยู่ค่ะบางคนเพิ่นก็ อาจสิหวงเนาะแต่บางคนเพิ่นอาจสิบ่หวงอันนี้นะมาดามแจ๋วเจอคนใจดี ก็เลยเพิ่นบ่ได้หวง เนาะค่ะ ว้าพี่น้องตัวนี้คืองามแท้ งามอีหลีค่ะงามเห็นบ่พวกเจ้า เก็บเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาให้เบิ่ง นี่มาดามแจ๋วสิหักเอาแต่ยอดแบบนี้พี่น้อง ค่ะ คือจังมาดามแจ๋วบอกเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ให้แน่ว่า มักแบบใดเนาะมื้อหลังเก็บผักก็สิบ่ได้เว้า ถ้ามักเว้ามักฟังมาดามแจ๋วก็สิเว้าให้ฟังว่า รวมทั้งการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนใช้อยู่แบบใดจังใดนี่ล่ะพี่น้องสิได้ฮู้กันเนาะ ว่ามันลำบากยากแค้นปานใดอยู่สวิตก็ได้ อยู่ต่างประเทศก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ คอมเมนต์มาบอกมาคุยกันเนาะตอบซาแน่ตอบเร็วแน่ก็ขออภัยพี่น้องเนาะเพราะว่าทำงานไปนำอย่างที่พี่น้องฮู้ละทำงานอยู่ต่างประเทศมันก็ อันตรงเอียงก็มันรีบเร่งกับเวลาพี่น้องมาดามแจ๋วมีเวลาก็อยากแล่นมาเฮ็ดคลิป คลิปคลิปนึงก็ต้องใส่เวลาเนาะเสียเวลามา อัน แล่นมา เขาปงเขาป่า บางทีก็หาผักบางทีก็หาเห็ด แล้วบางมือก็ไปเบิดมือก็บ่ได้เด้พี่น้อง ผักนั่งอ่างหญ้าก็ได้ แล้วแต่มือมานบ่มานเนาะ มือมานก็ได้หลาย ค่ะมือบ่มานก็บ่ได้เด้พี่น้องมันเป็นแบบนี้ตัวการเฮ็ดเก็บเห็ดเก็บผักก็คือกันละกับอยู่บ้านเฮาเนาะ เมื่อก่อนก็ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้จักดอกพี่น้องโอ้ตัวนี้คืองามเถอะแต่ว่า ดอกเพิ่นสิเป็นอันนี้เอาไว้เพิ่นไว้ซะให้เพิ่นเป็น อัน เมล็ดตกพันธุ์ ไปเอาตัวนี้พี่น้องมาตานี่ ว้างามแท้ตัวนี้ก็ได้ สวยค่ะพี่น้องเบิ่ง ความสวยความงามของเพิ่นเนาะ เบิ่งนี่ นี่ตัวนี้ใหญ่ ฮาโกโก้เอา อ่าคอมเมนต์มาให้มาดามแจ๋วฟังกันไปเด้อว่า อันเฮ็ดคลิปดีบ่ดีเนาะค่ะเนาะสิได้ปรับปรุงพี่น้อง ถ้าบ่ดีถ้าติเตือนกันมามาดามแจ๋วก็ยินดีรับฟังเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องขอบคุณเด้อสำหรับทุกท่านที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้มาดามแจ๋วแน่เนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปพี่น้อง มาดามแจ๋วกับสิพาพี่น้องโละทงโละทาซ้ำนี่ล่ะค่ะมีเวลาว่างมื้อใดก็สิไปเนาะ เก็บผักให้เบิ่งค่ะ ถ้าผู้ใด มักก็กดติดตามไว้เนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปมาดามแจ๋วพี่น้อง มาดามแจ๋วก็สิพาเข้าป่าแบบนี้ เก็บผักนางอ่างหญ้ามื้อนี้ก็เป็นคะน้าอีกมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากมื้อก่อนพาไปเก็บเอาเอาของพี่ล่ม หลังจากมื้อก่อนพาไปเก็บผักอันกระเทียมมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นคะน้า เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเนาะมาดามแจ๋วก็อู่งานล่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ปวดหลังมาดามแจ๋วเป็นโรคกัน กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทพี่น้องจ้าไปหาหมอมาแล้วก็เลย แวะเขาป่า ไปกายภาพบำบัดมาพี่น้อง แวะเขาป่าแล้วก็เลย พาพี่น้องมาเบิง บรรยากาศ ทุ่งนาสวิต พาพี่น้องมาเก็บผักคะน้า ม่วนๆนำกันอีกค่ะพี่น้องหาอยู่หากินเนาะ หาไปฝากหมู่ตอนพวก มื้อนี้มาเก็บคะน้ากับเป็นแหนงขึ้นพี่น้อง ยอดเพิ่นก็ได้แต่แบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิเป็น เป็นดอกแล้วมาดามแจ๋วสิบ่ค่อยอยากได้ดอกสิอยากได้แต่แบบนี้เพิ่นนี่พี่น้องเป็นแหนงๆแบบนี้เนาะค่ะมันจะงามเนาะ นี่หาโกโก้เอาค่ะ แบบนี้จะกินแซ่บพี่น้องอืม มื้อนี้ก็เลย พอเดี่ยวงานแล้วก็พา ว่าพาพี่น้องมาเบิง มาเบิงอันนี้ก็น่าว่ะ มาเก็บคะน้าก็น่าว่ะ แดดมันดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ นี่ เห็นบ่คะต้นเพิ่นกะนี่ล่ะค่ะอยู่ในป่า ให้นะเหี่ยแบบนี้ เก็บกบๆเอา งามค่ะพี่น้องงาม อ่อนๆอยู่ค่ะ แหนงอ่อนๆค่ะ เบิ่งแหนงเพิ่นพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ เข้ามาชมคลิปกะ ติชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเบิ่งมาดามแจ๋ว เฮ็ดคลิปแบบใดเนาะอยากเบิ่งแต่คะน้า ฮักโคโค หรือว่าอยากฟังมาดามแจ๋วเว้าไปนำเนาะติชมกันเข้ามาค่ะ มาดามแจ๋วก็สิได้ปรับปรุงเนาะ หม้องใดมันบ่ดีก็ติชมกันเข้ามาคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะมาดามแจ๋วอาจสิตอบช้าแน่ เพราะว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการนำพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาเนาะ ถ้ามื้อใดหายไปก็คือ งานหลายพี่น้อง ถ้ามื้อใดบ่หายก็คือได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ล่ะ เขาป่าเขาเขา เอาคลิปมาให้เบิ่งเนาะ แต่ว่า ก็คือว่าหั่นล่ะด้วยความที่ทำงาน มันบ่ค่อยมีเวลาหลายพี่น้อง คลิปก็อยากเฮ็ด งานก็ต้องรับผิดชอบพี่น้องเบิ่ง งามๆค่ะ พี่น้องต้องฟ้าวมาเก็บเอาคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าถ้าบ่มาฟ้าวมาเก็บเอา มันก็สิแก่ก่อนพี่น้องจักหน่อยนี่มันแก่บ่ได้กินเด้พี่น้อง ผักขนาดนี้แก่เร็วใหญ่เร็ว ถูกแดดแน่ ใหญ่โลดตัว น้ำเจ้าก็เลยฟ้าวมาเก็บเอา เก็บไปใส่ ตู้เย็นไว้พี่น้องแต่ว่าเก็บไปฝากหมู่นั่นล่ะ ใส่ตู้เย็นที่ทำงานเนาะใครอยากก็มาเอา ก็บอกพี่บอกน้องมาเอานำกัน หมู่พวกกันนี่ล่ะพี่น้องหลายค่ะ หมู่ที่เพิ่นบ่มีเวลาไปเก็บคือมาดามแจ๋วเนาะบางคนก็บ่แม่นว่าสิมีเด้พี่น้อง เออ บางคนก็หากินบ่ได้เด้ บ่ได้มีทุกหม่องทุกบ่อนเด้ เนาะ นะคะพี่น้องสวยๆเลยมื้อนี้ เก็บนำกันม่วนๆ คือเก่า เก็บไปเว้าไปพี่น้อง พี่น้องโอ๊ย นอน นี่ค่ะเป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่า วันนี้เบี้ยวงานก็ออกมาเลาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย สวยเนาะ เก็บมวนๆก็มาดามแจ๋วไปค่ะ เก็บโกโก้เมืองต้นเพิ่นพี่น้อง วันนี้โชคดีได้มาพ้อชาวนาสวิตก็เลยได้คุยกับเพิ่นนิดนึง ว่าถามเพิ่นว่าในในอันนี้ข่อยย่านน่ะนะพี่น้องย่านเพิ่นว่าแนวนั้นแนวนี้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นไฮ่นาเหียนั่นล่ะพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะ มันเมล็ดมันปลิวขึ้นมามันขึ้นเองเพิ่นก็เลยให้เก็บ ว่าแม่นเพิ่นให้เก็บหรอกขอเก็บเอาของเพิ่นโลดนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปลูก ก็บ่ผิดกฎหมายถ้าผิดกฎหมายถ้าไปลักของเพิ่นอยู่ในสวนในหัวหม่องเพิ่นปิดเด้อผลไม้ต่างๆคือกันพี่น้อง แพงค่ะอยู่สวิต เอ่อค่าปรับ ห้าพันพุ่นเด้พี่น้องมันแพงเนาะ อย่าไปหาเอาของเพิ่นเอาแต่ยันจังซี่ล่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็พ่อเจ้าของ เจ้าของที่เพิ่นเนาะ เจ้าของที่นี่ล่ะพี่น้องจักเพิ่นอยู่หม่องใดดอกเฮือนเพิ่นบ่บ่ฮู้ว่าอยู่หม่องพูนบ่เนาะ ใกล้ๆพุ่นจักเพิ่นพุ่นบ่ ก็คุยกับเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า เก็บโลดเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าบ่ไปเอาของเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นว่า โอ้ยก็เสร็จมาดามแจ๋วตัวน้องคนมาเก็บมาเข้าป่าพี่น้อง อันนี้ผักที่มาดามแจ๋วเก็บไปหลายๆนี่มาดามแจ๋วก็เอาไปเพื่อพี่เพื่อน้อง ฝากหมู่ฝากพวกบ่แม่นกินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อกินผู้เดียวบ่เบิดดอกข่อย หลายแห้งพี่น้องค่ะ งามนำค่ะ นี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะเข้าไปพุ่นข้างหน้าพุ่นก็ยังแม่นอยู่พุ่นน่ะ เต็มเบิดพี่น้องพุ่นน่ะ เอาลองย่างไปกับมาดามแจ๋วมื้อนี้เก็บยาวๆไปเนาะ